สวัสดีครับ เอฟ ซี น้ำหมักสูตรสองของอาจารย์ต้นนะครับวันนี้พามาดูหกร้อยยอดดำนะฮะกลางวันนะฮะ ประมาณบ่ายโมงนะฮะบ่ายโมงบ่ายสองเกือบบ่ายสองแล้วนะฮะ เนี่ยหกร้อยยอดดำที่หลายๆคน ขยาดนะฮะ ต้นเขาจะที่มันไม่ค่อยออกนะฮะต้นมันจะคดเคี้ยวอย่างเงี้ยนะฮะเห็นไหม คดเคี้ยวเลี้ยวรถนะฮะ จะไม่เหมือนหกร้อยธรรมดานะฮะ เนี่ยฮะ คดเคี้ยวเลี้ยวรถนะฮะ สามมีดครับนะฮะ น้ำหมักสูตรสองของอาจารย์ต้นนะฮะบำรุง ตลอดต่อเนื่องนะครับผม เนี่ยฮะ เนี่ยฮะหกร้อยยอดดำนะฮะสังเกตได้เลยหกร้อยยอดดำแท้ๆนะฮะแท้ๆนี่คือเป็นหกร้อยยอดดำที่ไม่ค่อยออกนะฮะ สำหรับสวนของอาจารย์ต้นเองนะครับ ตัวนี้ คนกรีดก็โดนยาเร่งนะฮะแล้วก็กรีดบาดนะนะฮะสังเกตไหม ไม่ค่อยออกอะหน้าตายนะฮะต้นนี้ก็หน้าตายนะฮะก่อนหน้านี้ ดูนะฮะตัวนี้ก็ สองโป๊ะนะฮะ ดูนะครับสภาพการกรีดที่คนเก่าๆก่อนกรีดนะฮะ สองถ้วยนะฮะไม่เต็มหรอกครับ อันนั้นก็ครึ่งถ้วยตัวนี้ก็ เกือบเต็มถ้วยนะฮะ นี่นะสภาพนะฮะ ดูให้ดูใกล้ๆนะฮะไอ้ที่ดำๆเนี่ยคือมันผิวหนังกำพร้ามันเฉยๆนะฮะ เนี่ยน้ำหมักสูตรสองของจันต้นไม่มีส่วนผสมของยาเร่งนะฮะ มีแต่รักษายางหน้าตายที่เกิดจากการใช้ยาเร่งเยอะๆนะครับผม เนี่ยการสร้างเนื้อไม้ของเขานะฮะเร็วมากเนี่ยอันนี้ อันนี้เนื้อไม้ข้างในนะแกนนะครับ เนี่ยฮะ แตกเร็วมากนะฮะสร้างผิวได้เร็วมาก น้ำหมักสูตรสองของจันต้นนะฮะการใช้งานก็ง่ายๆฮะสามฝาต่อน้ำ ยี่สิบลิตรนะฮะฉีดพ่นลำต้นนะฮะเอาไปครั้งแรกก็กระตุ้นหน่อยนะครับสามครั้งแรกก็ฉีดอาทิตย์ละครั้งนะฮะ สามครั้งแรกง่ายๆนะฮะฉีดอาทิตย์ละครั้ง ครั้งที่ สี่ก็สองสามอาทิตย์ก็ได้นะครับฉีดนะครับผมเนี่ย คดเขียวเลี้ยวรถนะฮะน้ำหมักไอ้ยางหกร้อยยอดดำนะฮะ น้ำหมักสูตรสองของอาจารย์ต้นฮะเอาไปใช้เลยครับ ขวดหนึ่งลิตรสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับค่าส่งฟรีเก็บปลายทางนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ